สวัสดีปีใหม่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment ครับ ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับ มาเรามาคว้าโอกาสดีๆในปี สองพันยี่สิบสี่ กันครับ เรามาฟังคำแนะนำจากดรผู้ประกอบการให้คำปรึกษาแก่เยาวชน สู่อนาคตที่สดใสนะครับ โดยใน Facebook มี Facebook ของดรชาวแอฟริกาท่านหนึ่งนะครับ เขาได้นำคลิปของคนไทยไปโพสต์ครับ แล้วเขาก็โพสต์ว่านี่คือวิธีคว้าโอกาสในปี สองพันยี่สิบสี่ และโพสต์นี้ก็มีคนเข้ามากดดูประมาณ สี่ ล้านกว่าครั้งครับ กดถูกใจแสนคน คอมเมนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้ง โอ้ และกดแชร์ หนึ่งหมื่น ครั้ง เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันครับ หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วเราค่อยมาฟังคอมเมนต์นะครับ ว่าชาวต่างชาติจะรู้สึกยังไงหลังจากดูคลิปของคนไทยคลิปนี้จบไปแล้ว เพื่อที่จะได้อรรถรสในการฟังคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าเราดูคลิปจบแล้วเราฟังคอมเมนต์เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ทำไมเขาถึงคอมเมนต์แบบนั้นนะครับ มามาดูคลิปกันครับ
น้อง เที่ยวไมโครเวฟกับหม้อหุงข้าวสองเครื่อง
ต้องไว
เครื่องซักผ้าเครื่องนี้ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ยังครับพี่
พี่เอาเครื่องเนี้ย
<laughs> โอ้ยนั่งดูตั้งนานนึกว่าดูหนังที่ไหนได้โฆษณา ใครดูในจอคอมก็ขว้างจอทิ้งเลยครับ ดูในมือถือก็ขว้างมือถือทิ้งไปเลย <laughs> โฆษณาไทยนี้แบบสุดยอดครับ โฆษณาไทยดังไกลถึงแอฟริกาและทั่วโลกครับ เรามาเข้าเนื้อหากันครับ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องโฆษณาไทยครับ ก็มีรางวัล Best Ad Ranking สองพันยี่สิบสาม ครับ การจัดอันดับประเทศที่มีโฆษณาทางทีวีดีที่สุดในโลกครับประเทศไทยก็อยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของโลกครับ แล้วผมก็ไปลองย้อนดูปีเก่าๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทยก็ได้อันดับ สิบสอง เหมือนกันครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้อันดับ สิบห้า แล้วก็มีปี สองพันยี่สิบ ครับ ไทยอยู่อันดับ ห้า ของโลก เออ จะเห็นได้ว่าโฆษณาไทยมีผลงานสร้างสรรค์และได้รับรางวัลระดับโลกต่อเนื่องนะครับ มาตลอด แล้วก็อย่างเช่นในปี สองพันสิบหก ครับ Adweek นิตยสารและเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจและการโฆษณาชื่อดังจากต่างประเทศนะครับได้จัดอันดับ ยี่สิบ โฆษณาแห่งปี โดยคัดเลือกจากผลงานทั่วโลกนะครับ แต่ในครั้งนี้มีเพียง สิบ ประเทศเท่านั้นนะครับ ที่สามารถพิชิตใจคณะกรรมการจาก Adweek ได้ และก็หนึ่งในนั้นก็คือโฆษณาเชิดชูพระคุณครูจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ของประเทศไทยครับ หลังจากเราดูว่ามีรางวัลการันตีต่างๆสำหรับโฆษณาไทยแล้ว ตอนนี้เราปรับอารมณ์ครับ ย้อนกลับมาถึงคลิปที่ดูเมื่อกี้ครับ ว่าคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ดูคลิปเมื่อกี้เนี่ย ที่รปภวิ่งไล่ผู้ชายหน้าโหดๆคนนั้นน่ะ มาดูว่าเขาจะคอมเมนต์ว่ายังไงครับ หลังจากดูคลิปแล้ว คอมเมนต์แรกครับ คนนี้น่าจะดูคลิปไม่จบ เขาบอกว่ารอรอเข้าฉายเมื่อไหร่ หนังชื่อเรื่องอะไรครับ <laughs> มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ตอบเลยครับ รออะไร มันไม่ใช่ฉากในหนัง มันเป็นโฆษณา <laughs> คนแรกคงดูคลิปไม่จบครับ อีกคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า ฉันก็เกือบเข้ามาเม้นว่าขอชื่อหนังหน่อยครับ หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียครับ มาเลเซียมาคอมเมนต์ว่าโฆษณาไทยไม่เคยพลาดที่จะทำให้เราหลงไหล มีคอมเมนต์ของเวียดนามด้วยครับ เวียดนามมาคอมเมนต์ว่าโฆษณาไทยดีที่สุด โอ้ มีคอมเมนต์ของชาวแอฟริกาครับ เขาก็บอกว่าเพื่อนดูสิ ตำรวจคนนั้นยังผูกเนคไทอยู่เลย <laughs> เขาไม่ใช่ตำรวจ ก็มีคนมาตอบนะครับ บอกว่าเขาไม่ใช่ตำรวจ เขาคือรปภ คอมเมนต์ถัดไปครับ ชาวต่างชาตินะครับ เขาก็บอกว่าก่อนอื่นเลย ลำดับเรื่องราวทั้งหมดนั้นน่าประทับใจมาก ประการที่สอง การจบแบบหักมุมในตอนท้าย ทำให้ฉันหัวเราะแทบตกเก้าอี้ <laughs> ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำให้เกิดโฆษณานี้ สมควรได้รับรางวัลทั้งหมด ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับ เขาก็บอกว่าสงสัยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากโทนี่จาการแสดงผาดโผนแบบเดียวกันกับภาพยนตร์เรื่ององค์บากของเขา คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาก็บอกว่าลุ้นตั้งนานแม่ใช้ให้ไปซื้อเครื่องซักผ้า <laughs> คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาบอกว่าทำไมคุณถึงกระโดดข้ามวัตถุต่างๆในตลาด ในเมื่อมีเส้นทางว่างๆอยู่จริงๆคุณก็แค่เดินอ้อมไปก็ได้ วิ่งอ้อมไปก็ได้ <laughs> แหมเขาก็ทำให้มันตื่นเต้นเร้าใจเนาะ <laughs> ตลกดีโฆษณานี้ อีกคนนึงครับ ก็มาคอมเมนต์ว่าฉันจำฉากจากหนังโทนี่จาได้ เออ จริงๆหนังองค์บากโทนี่จานี่ก็ไปกันทั่วโลกเนาะ พวกฝรั่งแอฟริกาเขาก็เคยดู เออ เขารู้จักองค์บากไทยด้วย มีคนนึงมาคอมเมนต์ครับ เขาก็บอกว่าฉันชอบหนังไทย การแสดงผาดโผนของพวกเขาน่าทึ่งมาก อีกคนนึงก็มาคอมเมนต์ครับ บอกว่าการโฆษณาเชิงพาณิชย์ของไทยทำได้ดีที่สุด อีกคนนึงคอมเมนต์ครับ นึกว่ากำลังดูหนังองค์บากอยู่ ไม่รู้ว่าพี่รปภและโทนี่จาใครเก่งกว่ากัน <laughs> จริงๆเขาเป็นลูกศิษย์โทนี่จาเปล่ารปภคนเมื่อกี้เนี่ย หรือ หรือ หรือเป็นโทนี่จาปลอมตัวมา คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาก็บอกว่าโฆษณาไทยดีที่สุดแห่งการดราม่าและการหักมุม ก็จริงๆอ่ะมีทั้งแบบนั่งดูโฆษณานั่งเศร้า บางทีก็เศร้า บางทีก็หัวเราะตลกหักมุม มีหลายรสชาติครับโฆษณาไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาก็บอกว่าทีมครีเอทีฟของไทยควรเปิดโรงเรียนสอนเลยได้ไหม แม่จะให้เราไปสอนด้วยนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้เขาก็บอกว่าดูคลิปนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นหนังที่สนุกและน่าตื่นเต้น แต่พอถึงตอนจบหัวเราะหนักมาก เฮ้ยจริงๆผมตอนผมดูคลิปตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นหนังเป็นอะไรอย่างนี้นะ แต่ไม่รู้ <laughs> แต่ไม่ไม่คิดว่ามันจะหักมุมแบบตลกตลกแบบนี้ ก็ตลกดีอะ โฆษณานี้ก็คงนานมากแล้วอะ จำไม่ได้แล้วว่าเคยดูหรือเปล่า แต่ดู แต่ดูเมื่อกี้สนุกจริง คอมเมนต์ถัดไปแบบตลกตลกหน่อยเขาก็บอกว่าบางทีภรรยาของพวกเขาอาจจะน่ากลัว ถ้าพวกเขาพลาดโปรโมชั่นครั้งนี้พวกเขาอาจถึงตายได้ <laughs> เมียใช้ให้ไปซื้อเครื่องซักผ้า <laughs> คอมเมนต์ถัดไปครับเขาก็บอกว่าไทยมีโฆษณาที่ดีที่สุด บางโฆษณายาวมากเหมือนดูหนังสั้นเลย ใช่ใช่ก็มีโฆษณาเป็นหนังสั้นเป็นซีรีส์ซีรีส์ก็มีนะเป็นตอนๆ เคยดูอยู่ก็หลายบริษัทอยู่เหมือนกัน คอมเมนต์ถัดไปครับเขาก็บอกว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จุดที่โฆษณาดีกว่าภาพยนตร์หลายๆเรื่องแหม ดูโฆษณาไทยแล้วติดใจ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวมาเลเซียครับเขาก็บอกว่าฉากแอคชั่นนั้นดีกว่าหนังแอคชั่นส่วนใหญ่ในประเทศของฉันมาก ความคิดเห็นถัดไปเป็นของสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์เขาก็บอกว่านี่มันเฮฮามากเยี่ยมมากโฆษณาไทย อีกคนนึงครับก็มาคอมเมนต์บอกว่าเป็นหนังสั้นที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ อีกคนนึงก็บอกว่าไทยมีโฆษณาที่ดีที่สุดเสมอ คอมเมนต์ถัดไปเขาก็ขัดใจคนหน้าโหดครับ เขาก็บอกว่าไอ้หมอนั่นกระโดดขึ้นไปบนนั่งร้าน แล้วก็กลับลงไปที่ถนนในตรอกเดียวกัน เขาสามารถวิ่งตรงไปได้เลย และเขาไปถึงที่นั่นได้เร็วขึ้น ทำไมต้องกระโดดขึ้นนั่งร้าน <laughs> มันจากแอคชั่นไป ต่อไปประเทศไทยมีโฆษณาเชิงพาณิชย์ที่ดีที่สุด บางอันยาวมาก เหมือนดูคลิปจากหนังเลย ต่อไปก็โฆษณาไทยมีความคิดสร้างสรรค์ในการโฆษณาอยู่เสมอ อีกความคิดเห็นหนึ่งก็คิดต่างจากเพื่อนครับ เขาก็บอกว่าฉันไม่ชอบตอนจบเลย สงสัยอยากให้จบแบบหนังครับ แล้วก็ความคิดเห็นสุดท้ายครับ เขาก็บอกว่าฉากจบหลังกล้องคงเป็นเมียรออยู่ และถือรองเท้าเตรียมตบตีจนวุ่นวายไปทั่วเมือง นักวิ่งของเราจึงรีบไปซื้อของมาให้ภรรยาก่อนที่จะถูกตี คล้ายๆกับว่าผัวเมียทะเลาะกันแล้วเมียยืนถือรองเท้าจะตีจะตีสามีแล้วสามีเอาไงดีเลยไปซื้อของมาให้ภรรยาเพื่อเป็นการแบบขอคืนดี <laughs> ครับสำหรับโฆษณาไทยก็มีความสนุกและมีความดราม่าน่าดูครับหลายๆโฆษณาเลยนะครับ เวลาดูโฆษณาก็อย่ากดข้ามนะครับ ทีมงานครีเอเตอร์เขาทุ่มเทคิด ทุ่มเทความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างมาให้เราได้ชมกันครับ ชาวต่างชาติต่างๆเขาก็เคยทำคลิป reaction กันอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับโฆษณาไทย มีทั้งคลิปแบบเศร้าเคล้าน้ำตา บางคลิปก็หัวเราะจนท้องแข็งตกเก้าอี้ก็มีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณขอบคุณครับ สวัสดีครับ